สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะผมนะก็จะมาสอนหาเงินฟรี หรือนะครับเป็นการร่วมเล่นกิจกรรมนะครับหาเงินฟรีรับเงินฟรีนะครับกิจกรรมนี้นะครับมีเงินรางวัลสูงสุดนะครับรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 40,000 บาททุกคนนะโดยที่เรานะครับไม่ต้องลงทุนนะครับซึ่งกิจกรรมของเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะผมนะก็เป็นแอปที่มีชื่อว่า c a s i n นะครับหรือ c a s i อันนี้นะครับผมนะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับใครมี Android ก็หยิบมือถือแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับใครมี iPhone นะก็หยิบมือถือดาวน์โหลดได้เลยนะครับส่วนของ iPhone นะจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับมีชื่อว่า BU นะครับ ZZ แล้วก็ MATCH ถ้าจะไม่ผิดนะ BuzzMax นั่นเองทุกคนนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะก็เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับโอเคนะก็ให้เรานะครับผมนะทำการสมัครทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีโลโก้นะครับหรือหน้าตาแอปก็เป็นประมาณนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปหรือกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีคำถามนะครับตรงนี้นะก็คือกดแท็กข้างล่างเพื่อเลือกสาระที่คุณอยากจะอ่านนะครับระบบจะยึดตามความชอบก็คือว่าถ้าเราเลือกนะครับหมวดหมู่อย่างเช่นการเงินการออกกำลังกายนะพวกนี้นะครับระบบก็จะสุ่มนะครับเกี่ยวกับบทความข่าวสารนะครับให้เรานะครับตรงนี้นะก็เกี่ยวกับสิ่งที่เราเลือกนะครับส่วนอันนี้ก็คือว่าเป็นการสรุปการใช้งานข้อกำหนดต่างๆให้เราอ่านนะครับตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับเมื่อเราโอเคเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้เราก็กดคำว่าฉันโอเคนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ให้เราปฏิเสธก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ให้เรามาที่เมนูคำว่าฉันนะครับตรงไหนเอ่ยนี่เลยทุกคนนะนี่เลยนะครับกดตรงนี้นะครับเมื่อเรากดตรงนี้แล้วให้เรากดที่คำว่าปุ่มนะครับเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับถึงแม้เรายังไม่ได้สมัครสมาชิกแต่ว่าเรามากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับเพราะว่าการเข้าสู่ระบบก็เหมือนกับว่าเป็นการสมัครสมาชิกไปในตัวนั่นเองนะครับซึ่งการสมัครสมาชิกหรือการเข้าสู่ระบบมันมีอยู่2ช่องทางก็คือช่องทางของ Facebook กับช่องทางของ Gmail หรืออีเมลนะครับตรงนี้นะให้เราเลือกช่องทางที่เรา คิดว่านะครับโอเคที่สุดนะครับผมนะก็จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มนั่นเลยนะครับมันก็จะมี Facebook กับ Gmail นะครับนะผมก็เลือกของผมเป็น Facebook นะครับผมนะ จากนั้นก็มันก็จะขึ้นเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆก็ถ้าเชื่อมต่อกับ Facebook ตรงนี้เขาก็จะขึ้นเป็นรหัสนะครับรหัสของคุณแล้วก็ชื่อนะชื่อตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อ Facebook ของคุณนะครับตรงนี้นะ นะครับต่อมาในส่วนของเหรียญตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆนะจะเป็นศูนย์นะครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์หมดเลยนะตรงนี้ก็เหมือนตรงนี้มันมีเหมือนกันก็คือ 2,500 คอยจะเท่ากับ1บาทหมายถึงว่า 2,500 คะแนนจะเท่ากับ1บาทนะครับสำหรับแอปเคซีนะครับเราต้องหาคะแนนเพื่อที่เราจะนำคะแนนที่เราได้รับมาไปแลกเป็นเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet PayPal นะครับหรือเติมเงินมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ3ช่องทางนะโอเคนะครับตรงนี้นะ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเราอยากได้เหรียญเลยนะครับก็มีอีกทางหนึ่งก็คือใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้ใครอยากใส่ของผมก็ใส่ได้เลยถ้าใครมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปก่อนนะครับถ้าไม่มีของเพื่อนก็อยากสนับสนุนอยาก support ช่องของ ANC Studio คุณก็สามารถใส่รหัสนี้ไปได้เลยนะครับผมนะเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้รับคะแนนไปประมาณ 8,000 คะแนนถ้าผมจะไม่ผิดนะเพราะว่าผมเล่นประมาณ2ปีแล้วนะถ้ามันอัปเดตใหม่ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะถ้าไม่ใช่ 8,000 คะแนนนะครับตรงนี้นะต่อมาเราก็จะหาคะแนนใช่ไหมให้เรามาที่หน้าหลักนะครับส่วนกิจกรรมนะครับที่ว่าเขาแจกอยู่ที่ 40,000 บาทเดี๋ยวผมนะครับจะมาอัปเดตในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันเนาะก็ฟังกันต่อเลยนะครับมาที่คำว่าหน้าหลักกันก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีข่าวให้เราอ่านนะครับผมนะเราก็เลือกข่าวการเงินที่เราสนใจเมื่อกี้แล้วก็เลือกไปนะครับผมก็กดที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการประกอบพิธีฮัจญ์ของศาสนาอิสลามนะครับตรงนี้นะ นะครับแล้วก็เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะมันจะมีวงล้อนะมันจะเริ่มหมุนนะถ้าเราเลื่อนหน้าจอไปมานะครับผมนะก็คือประมาณว่าเขารู้สึกว่า AI มันรู้สึกว่าเรานั้นกำลังอ่านบทความอยู่นะ ถ้าเราหยุดเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ AI จะรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเขาบอกว่าให้เราเลื่อนหน้าจอขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็มันก็จะจับเวลาต่อเห็นไหมมันจะหมุนต่อทุกคนนะให้มันหมุนนะจนกว่าจะครบ1รอบนะครับเมื่อครบ1รอบแล้วนะครับเราจะได้รับคะแนนเข้ามานะครับทุกคนนะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในส่วนของการอ่านให้มันหมุนจนครบ1รอบก่อนนะครับ เมื่อเราอ่านนะครับครบ1รอบแล้วนะมันก็จะกลายเป็นหีบสมบัติให้เรานะครับกดที่หีบสมบัติได้เลยนะครับผมกดไปปั๊บนะครับก็จะรับคะแนนมา36คะแนนนะครับตรงนี้เขาจะสุ่มคะแนนมาเนาะระหว่าง คะแนนนะประมาณครับ27คะแนนถึง36คะแนนเมื่อกี้ผมได้คะแนนเต็มเนาะ36คะแนนนะครับผม ต่อมาการหาคะแนนก็มาที่ตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะจะมีภารกิจให้เราทำอันนี้คือภารกิจของการรับชมวิดีโอจะได้รับอยู่ที่100คะแนนนะครับภารกิจต่อมาก็คือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับจะได้รับอันนี้คือ50คะแนนอันนี้ก็คือ50คะแนนพร้อมกับตั๋วที่เขาแจกกิจกรรมที่ว่าแจกเงิน 40,000 บาทนะครับในกิจกรรมนั้นนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ เมื่อเราเช็คอินไปเราก็จะได้รับคะแนนตามนั้นนะครับผมนะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการหาคะแนนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำวิดีโอนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากการทำแบบทดสอบหรือแบบสอบถามจากการเชิญเพื่อนจากการหมุนลุ้นโชคนะครับลุ้นรับโชคนะจากการทดลองแอปต่างๆนะที่เป็น partner ของเขานะครับตรงนี้นะ เรามาที่กิจกรรมของเราดีกว่าที่เราจะบอกว่ากิจกรรมที่เป็น 40,000 บาทให้กดคำว่าชวนเพื่อนหรือคุณจะกดที่คำว่าชวนเพื่อนที่เมนูข้างล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะครับตรงคำว่ารับรางวัลนี้ให้คุณกดรับรางวัลได้ฟรีๆนะถ้ามันมีรางวัลนะครับเหมือนอันนี้คือว่าเป็นกิจกรรมครั้งก่อนผมได้รับอันดับที่4นะครับตรงนี้นะก็ประมาณนี้นะผมนะอันนี้ก็คือว่าเป็นกิจกรรมนะครับแจกอยู่ที่ 40,000 บาททุกคนเห็นไหมนะครับซึ่ง 40,000 บาทตรงนี้นะครับเรานะครับต้องหาการ์ดนะครับสะสมเพื่อที่เราจะสังเคราะห์นะครับในส่วนของบัตรนะครับผมนะซึ่งมาจากอะไรบ้างในการหาการ์ดเนาะมันจะมีอยู่2ช่องทางช่องทางแรกก็คือการเช็คอินรายวันนะครับเหมือนอันนี้ได้รับบัตรสีม่วงนะครับอันนี้เช็คอินรายวัน 2 จากการที่เรากดตรงนี้นะครับก็คือการชวนเพื่อนนะครับโอ้โห โอเคนะก็กดคำว่ารับบัตรตรงนี้ไปนะครับกดปั๊บนะเพื่อที่เราจะได้นะครับ รับบัตรนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาแล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนของเรานะครับมันจะมีข้อความข้างในเนาะรางวัลเงินสด 40,000 บาทของแคสซี่เนาะกิจกรรมใหม่นะครับถ้าสะสมครบ22 ชิ้นนะภายใน 3 วันนะจะมีโอกาสนะคว้ารางวัลเงินสดนั่นเองนะครับผมนะเราก็ขอได้เหมือนอันนี้บัตรของผมนะขาดหายบัตรตัว A S แล้วก็ Z ไปนะครับ เราต้องสะสมบัตรนะครับให้ครบนะครับตัวอักษรคำว่า c a s s นะครับตรงนี้นะครับผมอันนี้ C A S H นะครับ แล้วก็สะสมไปนะครับตอนนี้ผมมีบัตรอยู่กี่ใบเอ่ยผมมีอยู่ที่27ใบด้วยกันนะครับซึ่งนะครับเราก็มาดูนะครับในอันดับของเราตรงนี้นะครับผมนะนี่เลยนะกดเข้าไปนะครับผมนะตอนนี้ผมอยู่ในอันดับที่26นะครับตรงนี้นะมี27ใบด้วยกันนะครับผม คุณกัส TH คนไทยเหมือนกันนะครับก็มี29ใบนะครับอยู่อันดับที่25นะครับ เดี๋ยวมาดูกันมีคนไทยหรือเปล่าอ้อมีอีกนะครับช่อง Lucky Game นะครับก็มี55ใบเลยทีเดียวโอ้โหเยอะมากนะครับผมนะมีอีกไหมคนไทยเรานะครับ โอ้ไม่มีแล้วทุกคนนะอันดับ1ทุกคนนะครับอยู่อันดับ1 693ใบโอ้เยอะมากเนาะนะครับอันนี้คือเรานะครับจะหาบัตรได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับสรุปว่ากิจกรรมนี้เราสามารถที่จะทำได้อยู่2ช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือการที่เรารับบัตรจากการเช็คอินแต่ว่าช่องทางนี้เราจะได้รับน้อยมากเนาะช่องทางที่2คือจากการเชิญเพื่อนแล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับนี่นะ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่ารับบัตรตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ให้เราคัดลอกเนื้อหานี้ไปนะครับผมนะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เขาบอกเมื่อกี้คือที่ผมบอกเมื่อกี้คือรับบัตรจากการเช็คอินเนาะ แล้วกดคัดลอกเนื้อหาไปแล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเราให้เพื่อนของเรานั้นนะครับผมนั้นสมัครผ่านลิงก์ของเราแล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญตรงนี้ทุกคนนะ เมื่อเพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญเสร็จนะครับ ทุกคนนะเมื่อเพื่อนของเราใส่รหัสเชิญเสร็จนะเราก็จะได้รับนะครับในส่วนของคะแนนด้วยแล้วก็จะได้รับบัตรไปด้วยนั่นเองทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมลืมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะครับจะกำลังจะหมดไปนะครับอีกภายในระยะเวลากี่วันเอ่ยนะประมาณ7วันแล้วเปล่าเนาะวันที่6นะครับโอ้ใกล้แล้วทุกคนนะวันที่6เดือนมีนาคม2022นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่2มีนาคมเหลือเวลาอีกประมาณ4วันแล้วทุกคนนะ4วันนี้จะหมดเขตเวลากิจกรรมนะครับทุกคนนะก็อาจจะหมดเขตในการเชิญเนาะส่วนอีก3วันด้วยกันก็จะเป็น วันที่6วันที่2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะวันที่9ถ้าผมจะไม่ผิดนะวันที่9เดือนมีนาคมนะเขาจะจับฉลากถ้าผมจะไม่ผิดนะอันนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับก็ประมาณนี้รีบๆไปทำนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้แจกจริงทุกคนนะครับในส่วนนี้ผมเคยได้รับรางวัลแล้วจากกิจกรรมของแอปโนวิลานะครับผมนะมันคล้ายกันเลยเนาะโนวิลาคือเป็นกิจกรรมของ Happy New Year นะครับผมได้ประมาณ 2,000 กว่าบาททุกคนในส่วนนั้นนะครับผมนะก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับเดี๋ยววิดีโอขั้นถัดไปนะผมก็จะมาอัปเดตมาแนะนำแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรีช่องทางหาเงินฟรีออนไลน์นะครับไม่ต้องลงทุนนะครับมีทั้งเชิญเพื่อนไม่เชิญเพื่อนหรือได้ทั้งเชิญเพื่อนแล้วก็ไม่เชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับมีทั้งหมดเลยทุกคนนะใครชื่นชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับใครที่อยาก advance หน่อยก็ไป หานะวิธีการเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะคุณจะได้รับเงินยิ่งมากขึ้นนั่นเองทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ